วันนี้ระบบระบายน้ำเป็นอย่างไรยังไงน้ำเนี่ยครับภาพรวมที่เราเห็นสีฟ้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นส่วนของน้ำซึ่ง อยู่ในปัจจุบันนี้แต่ถามว่าที่เห็นสีฟ้าเยอะๆเนี่ยแปลว่าน้ำมันเยอะไหมไม่ใช่นะครับระดับน้ำมันลดลงไปแล้ว
ค่ะ
แต่ บางที่อาจจะสูงแค่สิบเซนยี่สิบเซนสามสิบเซนถึงเมตรครึ่งอะไรก็ตามแต่ว่าระดับน้ำเนี่ยมันลดลงไปเยอะแล้วแต่ว่าความกว้างของของตัวน้ำเนี่ย พื้นที่แอเรียมันยังมีอยู่วันนี้น้ำเนี่ยก็หลักๆของมันเนี่ยนะครับก็คือ ส่วนที่จะออกทะเลทางด้านตะวันออกและตะวันตกเนี่ยก็จะไปแล้วแล้วก็ส่วนที่จะออกแม่น้ำเจ้าพระยาทางโซนกลางนี่ก็สูบออก ทางด้านตะวันตกเนี่ยหลังจากที่ผ่านพระรามสองไปแล้วเนี่ยนะครับระดับน้ำจะลดลงค่อยๆลดลงอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ก็เตรียมทำความสะอาดบ้านเตรียมที่จะดูแลบ้านของตัวเองหลังจากน้ำลดได้หลังจากสัปดาห์นี้ผมคาดว่าลดแน่นอนหลังจากสัปดาห์นี้ทุกพื้นที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อคุณพระขออนุญาตค่ะ
ครับ ครับ
พอพอดีพอดีมีญาติอยู่อ้อมน้อยนะคะเขาบอกว่าน้ำอยู่ในระดับคอ
ครับ ครับ
แต่อันนี้อันนี้คือหมายถึงว่าเขาไม่สูง
ครับ
เขาก็ตัวประมาณไม่สูงมากเขาบอกอยู่ระดับคอนะคะ
ครับ ครับ
เขาบอกว่าพออยู่ระดับคอแล้วนิ่ง
ใช่ฮะ
เหมือนเหมือนเหมือนกันกับที่ของบ้านรักบ้านรักเองก็อยู่แค่เอวก็นิ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็ลดลง
ครับ
อ่าคงจะไปเกี่ยวเนื่องกับที่ว่า
อันนี้หมายความว่าอย่างนี้ครับน้ำในในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่แอ่ง
น้ำเขา อ๋อค่ะ
เป็นพื้นที่แอ่งพอน้ำเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมันจะมีความลึกทันทีแล้วก็จะขัง
อ๋อค่ะ อืม
แต่น้ำที่อื่นเนี่ยที่เป็นพื้นที่ราบเนี่ยนะครับน้ำก็จะไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆก็ลดลงระดับลงไปแต่ว่าตรงที่แอ่งเนี่ยจะสูงโดยอัตโนมัติ
ก็จะไหล อ๋อ อ๋อค่ะ
หลังจากที่น้ำที่ราบลดลงไปแล้วเนี่ยตรงแอ่งบางทียังขังอยู่เลยก็ต้องสูบออก
อ๋อ ค่ะ
เหมือนกับเป็นกระมังอยู่ตรงนั้นนะครับเป็นกระมัง
คือคือประมาณว่าตอนที่เขาเข้าไปเนี่ยเขาล้นจากที่อื่นเขาเข้าไปแต่พอเวลาจะออกเขาออกไม่ได้ละ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ใช่ครับแล้วทีนี้วันนี้เนี่ยออพอเรามาดูอีกอันหนึ่งนะครับ แผนที่อันนี้ขอซูมใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับ เป็นพื้นที่ตรงที่วิกฤตนักข่าวไปอยู่กันเยอะมากตอนนี้ที่คลองบางซื่อเนี่ยนะครับ เส้นเส้นที่อยู่แนวนี้นะครับคือคลองบางซื่อนะครับเส้นตัดขวางทางด้านด้านขวานี่จะเป็นคลองเปรมประชากรด้านซ้ายนี่เป็น เป็น คลองลาดพร้าวนะครับวันนี้เนี่ยเขามีการระบายน้ำลงออกไปทางคลองลาดพร้าวออกไปทางริมวิภาวดีรังสิตทางคลองห้วยขวางนะครับเพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยเริ่มเริ่มมีที่ไปได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเรามาดูว่าในส่วนของตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า บึงมักกะสันเอ่อตรงนี้อุโมงค์พระรามเก้าน้ำจากคลองลาดพร้าวมาตัดกับคลองแสนแสบนะครับก็จะลงอุโมงค์ที่ตรงนี้นะครับอุโมงค์อยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของอีกอีกส่วนหนึ่งก็คือ อันนี้อันนี้เป็นอุโมงค์พระรามเก้านะครับคลองแสนแสบอยู่ตรงนี้เรือยังวิ่งได้ปกตินะครับคลองแสนแสบเส้นนี้เรือวิ่งได้ปกติอันนี้เป็นตัวอุโมงค์ที่สูบน้ำนี่เป็นประตูน้ำทั้งหมดหกประตูอันนี้คือคลองลาดพร้าวมาสุดทางที่นี่ชนกับคลองแสนแสบที่เห็นขาวๆนี่เป็นสะพานข้าม
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้เนี่ยนะครับชาวบ้าน happy มากเลยคือไปจับปลา
อืม
เอาเบ็ดเขาเรียกเบ็ดเบ็ดระแวงโยนเข้าไปไม่ต้องใช้เหยื่อนะครับแล้วก็กระตุกกระตุกกระตุกปลาจะมาติดเองปลาตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งสี่ห้ากิโลนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อื
อีกอันหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของ ตรงนี้เขาเรียก ตรงนี้ครับบึงมักกะสันนะครับบึงมักกะสันตรงช่วงจตุรทิศนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นน้ำที่มาจากจาก ถนนวิภาวดีรังสิตที่จะเอาเข้ามาคลองสามเสนนะครับแล้วก็จะเข้ามาที่บึงมักกะสันอยู่ตรงนี้อันนี้คือที่ช่วยระบายน้ำได้อีกอันหนึ่งเพราะว่าน้ำตอนนี้ก็ยังไม่เยอะมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นจุดหลักๆที่กทมดำเนินการอยู่ซึ่งคิดว่าโอเคน่าจะได้ผลดีนะครับรัฐบาลก็ควรที่จะไปจี้ตรงนี้เยอะๆหน่อยหนึ่งคือพยายาม
ค่ะ ค่ะ
หาทางที่จะพาน้ำไปตรงจุดนี้ให้ได้เยอะๆนะครับส่วนอุโมงค์อื่นๆวันนี้เนี่ยอยู่ไกลจากน้ำทั้งนั้นนะครับปัญหาคือที่ระบายน้ำไม่ได้เนี่ยอุโมงค์อื่นๆอยู่ไกลจากน้ำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วอุโมงค์แต่ละที่เนี่ยนะครับ มันเป็นลักษณะของอุโมงค์ที่ใช้ระบายน้ำฝน
ค่ะ
นะครับระบายแล้วเสร็จแล้วการบริหารจัดการน้ำเนี่ยกทมต้องต้องคิดอีกรูปแบบหนึ่งว่าปกติเคยสูบน้ำจากด้านซ้ายไปด้านขวาก็จะสูบอย่างนั้นอย่างเดียว
อ๋อค่ะ
ไม่ใช่น้ำเนี่ยมันสามารถเอาจากด้านขวาไปด้านซ้ายก็ได้เพราะฉะนั้น ประตูระบายน้ำก็ดีระบบสูบน้ำต่างๆก็ดีที่มีอยู่ปัจจุบันนี้นะครับกทมอาจจะต้องไปไปพิจารณาดูเป็นระบบ control control น้ำเนี่ยนะครับว่าถ้าเกิดไม่เป็นก็ต้องหาคน control เก่งๆเข้าไปดูว่า
ค่ะ
อุโมงค์ประตูนี้จะเอาน้ำสูบเข้าหรือจะเปิดน้ำกลับออกมาเพื่อเอาน้ำไประบายไปอีกที่หนึ่งต้องไปแก้ไขตรงนั้นให้หมดเพราะประตูอย่าลืมว่าวันนี้สรุปก็คือว่าประตูระบายน้ำที่สูบน้ำทุกที่เนี่ย
ค่ะ
สามารถให้น้ำไปทางซ้ายก็ได้ทางขวาก็ได้อย่าไปคิดแต่เพียงว่าให้สูบไปทางซ้ายอย่างเดียวเปิดออกทางขวาก็ได้คือระบบของมันเนี่ยจะเป็นถ้าสูบข้ามจะมีประตูเปิดปิด
ค่ะ
ด้วยเพื่อที่จะให้น้ำวิ่งกลับเข้ามาทำอย่างนั้นก็ได้เหมือนประตูห้วยขวางปัจจุบันนี้นะครับที่ออกคลองบางซื่อก็เปิดประตูไม่ต้องไปเปิดเครื่องสูบน้ำแล้วให้น้ำวิ่งกลับเข้าไปไปออกบึงพระรามเก้านะครับ
ค่ะ นี่คือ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 ระบบของ
ครับ
ของการบริหารน้ำของกทมแต่แต่คุณไพรัตน์ครับเท่าที่ที่รักฟังจาก
ใช่ฮะใช่ฮะ
สื่อต่างๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราเราก็วิตกนะคะวิตกว่าวิตกว่าเอ๊ะ
ครับ
น้ำยังจะมาอีกหรอจากเขื่อนหรือว่าจากทางเหนืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าประชาชนที่ไม่มีข้อมูลเรื่องน้ำจริงๆเนี่ย
ฮะ ฮะ
ก็จะวิตกกังวลเพราะเพราะที่บ้านเองก็จะ มีอาชีพค้าขายก็คือขายของชำนะคะลูกค้าจะมาซื้อของแล้วก็จะมาถามเราด้วยนะทั้งๆที่เราเองก็ก็ไม่ได้
ครับ หมดหรือยังน้ำ
โอ้ยค่ะค่ะใช่มามาถามว่า
มีไหมไหม ครับ
อ้าวน้ำจะมาอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่า อืม
ไม่มีแล้วครับคือคำตอบก็คือสรุปว่าไม่มีแล้วครับ
คือคือคือ คือเราเองก็จ้องดูนะคะจ้องดูน้ำว่ามันหน้าบ้านนะคะ
ครับ ครับ ครับ
นอนยังเปิดประตูไว้ไอ้เปิดไอ้ที่ปิดนะคะบานเขาเรียกบานเลื่อนนะที่เลื่อนลงมานะคะต้องเปิดไว้นะคะเปิดปิดกระจกไว้เฉยๆก็คอยดูว่าน้ำจะขึ้นไหมลงไหมคอยดูว่าถ้าขึ้นเนี่ยเราก็จะ
ฮะ ครับ ครับ
สามารถประมวลได้ว่ามันขึ้นกี่เซนมันขึ้นเยอะไหมแล้วอย่างเมื่อวานนี้มันลดลงนะคะลดลงจนเห็นมาตรวัดน้ำที่น้ำประปานะคะเมื่อก่อนมันจะไม่เห็นใช่ไหมคะมันจะสูงก็บอกกับลูกค้าบอกว่าอ๋อน้ำลดลงแล้วค่ะสบายใจแล้วไม่ต้องตุนของนะถ้าเกิดว่าตุนก็ไม่เป็นไรเพราะที่ร้านยังมีอยู่เพราะว่าเราเราสามารถเอาของมาเข้ามาขายได้อยู่เราก็อธิบายอย่างนี้
ครับ ฮะ
ตรงนี้เขาก็สบายใจขึ้นเยอะเขาก็ไม่กังวลแล้วนะแต่แต่แต่พอ
วันนี้วันนี้บอกได้เลยครับบอกว่าน้ำเหนือหมดแล้วครับเพราะว่าน้ำจากเขื่อนเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยเขื่อนเขาก็เข้าระบบเดิมแล้วไม่มีอะไรแล้วฮะในระบบของเขื่อนนะครับถึงแม้จะเปิดมาบ้างก็ไม่มีผลแล้วเพราะว่าน้ำในส่วนของแม่น้ำลำคลองต่างๆจะเป็นเจ้าพระยาก็ดีแม่น้ำป่าสักก็ดีเนี่ยน้ำมันลงไปอยู่ในระดับแทบจะปกติแล้วนะฮะทางเหนือตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ คือก็พร่องลงไปเยอะแล้วใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นเปิดมาก็ไม่มีผลอย่างสมมติเขื่อนภูมิพลวันนี้นะครับเปิดน้ำให้เต็มที่เลยนะครับเหมือนตอนช่วงก่อนนั้นนะเปิดมาห้าวันก็ยังไม่มีผลอะไรเพราะว่าน้ำที่นครสวรรค์เนี่ย
อืม
ลงมาระดับปกติแล้ว
โหพูดอย่างนี้ค่อยสบายใจนะคะท่านผู้ชมคุณคุณพี่ไพรัตน์นี่เป็นเป็นเป็นวิศวกรนะคะที่
นะครับ ครับ ครับ
ที่ทำงานอยู่กับเอ่อ เอ่อเกี่ยวกับการดูแลเรื่องน้ำท่วมมาตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่คุณสมัครใช่ไหมคะเห็นเห็นบอกว่าตั้งแต่คุณสมัคร
ใช่ครับ ใช่ครับ คือเดิมเนี่ยผมก็ไปอยู่กับทีมท่านนายกสมัครแล้วก็เริ่มดูเรื่องน้ำเริ่มศึกษามาพอสมควรแล้วจังหวะที่เราเองเนี่ยเราเราอยู่ในสายวิศวะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันจะรู้เรื่อง control
ค่ะแล้ว
เรื่องระบบ control เอ่อพวกจะเป็น pneumatic ก็ดีจะเป็นระบบ เอ่อ flow ต่างๆก็ดีพวกนี้มันมันจะใช้เอ่อเรียนมาแล้วก็จะเอาไปใช้ได้นะฮะ
ค่ะ
ก็จะคิดได้ว่าน้ำควรจะไปทางไหนจะเปิดปิดตรงไหนเอ่อเหมือนกับเป็น
ค่ะ
switching อย่างหนึ่งนะฮะครับ
ค่ะแต่ว่ามันก็ต้องระดมพลังสมองใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ว่าว่าเราจะทำไงแต่แต่รัฐบาลเห็นว่ารัฐบาลเองก็ก็ก็สนใจเรื่องนี้แล้วคาดว่านะคะ
ครับ
<laughs> คงจะมีกระทรวงใหม่เพิ่มขึ้นซะละมั้งคุณไพรัตน์
มีแนวโน้มค่อนข้างสูงเพราะว่าหลายๆท่านที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับก็บอกว่าเรื่องน้ำเนี่ยคงต้องมาบูรณาการกันเพราะว่าวันนี้เนี่ยปัญหาของน้ำเนี่ยหนึ่งถ้าเกิดไม่เอาไม่เอา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนรวมของน้ำมาอยู่ที่เดียวกันมันก็จะไม่
ค่ะ
balance ไม่ matching ในการแก้ปัญหาต่างๆโดยเฉพาะบทเรียนของปีนี้เป็นบทเรียนซึ่งสำคัญมากว่าให้เห็นว่าการแก้ปัญหาน้ำเนี่ยถ้าเกิดคนที่ไม่เข้าใจจริงๆเนี่ยก็จะแก้อีกแบบหนึ่งเหมือนอย่างในส่วนของกระทรวงเกษตรที่เขาก็ออกมายอมรับนะครับว่าเขาผิดพลาดในการที่ไปกักน้ำไว้อะไรไว้แต่ไอ้ข้อผิดพลาดอีกอันหนึ่งที่ผมตำหนิเลยนะครับก็คือการที่ไม่เปิดเขื่อนพลเทพของแม่น้ำท่าจีนให้น้ำลงมาตั้งแต่แรกนั่นนะครับคือคือการที่เห็นแก่ตัวมากๆประเด็นนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะบอกว่าเพื่อช่วยเหลือชาวนา
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เกี่ยวข้าว
แล้ว
สิบยี่สิบล้านเนี่ยนะครับมันมันต่างกันเยอะ
แล้วที่คุณคุณหมอณรงค์เพชรประเสริฐอะไรนะคะ
ฮะคุณหมอณรงค์
ที่ออกมาบอกว่าจะเป็นจะแจ้งจับรัฐบาลนะคะคุณพี่ไพรัตน์มีข้อมูลไหมคะ
อ๋อ อาจารย์ณรงค์เพชรประเสริฐท่านเป็นอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
ค่ะ
แกบอกว่า แกเนี่ยจะไปเรียกร้องในส่วนของคนที่มีความทุกข์จากน้ำท่วม
อืม
เกิดเกิดความเสียหายแล้วก็ ไม่ได้รับการเยียวยา
ค่ะ
ใหม่ๆเนี่ยแกก็บอกว่าแกจะมาทำแค่ตรงนี้แล้วอยู่ๆก็เป็นข่าวออกมาว่าจะไปฟ้องรัฐบาลนะครับไปฟ้องรัฐบาลว่าทำให้น้ำท่วมทำให้เกิดความเสียหายกับประชาชนประชาชนเดือดร้อนแก้ปัญหาก็แก้ไม่ได้แก้ผิดวิธี
ค่ะ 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 อา ค่ะ
แกบอกว่าแกไม่ได้มีเจตนาเพราะแกไม่ได้ตำหนิรัฐบาลใหม่ๆนะครับแต่ตอนนี้เนื่องจากคนเริ่มเรียกร้องเข้ามาเยอะนะครับสุดท้ายเนี่ยแกก็บอกว่าก็คงจะกลายเป็นเกมการเมืองไป
<chuckles> ค่ะ อ๋อค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่ามองนะครับมันก็คือเกมการเมืองจริงๆเพราะว่าตัวอาจารย์ณรงค์เพชรประเสริฐเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โดยโดยเนื้อแท้เลยเนี่ยก็คือฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาล
<chuckles> อ๋อ ค่ะๆเป็น
ตั้งแต่รุ่นนายกทักษิณ
อ๋อค่ะ
รุ่นนายกสมัครรุ่นนายกสมชายคือเป็นปฏิปักษ์กับรัฐบาลฝ่ายปัจจุบันนี้
ค่ะ ก็ ก็
นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นรัฐบาลอีกชุดหนึ่งก็จะเชียร์
ค่ะ อ๋อ ก็จะเชียร์แบบหลับหูหลับตาไปเลยว่างั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแกเองเนี่ย มันก็คือกลไกเท่ากับวันนี้ถ้าผมมองนะครับคือกลไกกลไกหนึ่งที่ออกมาพยายามที่จะ
ค่ะ
ดิสเครดิตรัฐบาล
ดิสเครดิตรัฐบาล
พยายามบั่นทอนรัฐบาลถามว่าคุณจะไปฟ้องอะไรเขาเพราะว่าการการที่เกิดอุทกภัยเนี่ยนะครับและปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากธรรมชาติรัฐบาลเข้าไปแก้ไขเนี่ยนะครับก็พยายามแก้ไขสุดวิธีแล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ทั้งเยียวยาทั้งแก้ไขทั้งป้องกันนะครับก็พยายามทำไปทุกวิถีทาง
ค่ะ คือทำสุดฝีมือว่างั้นเถอะค่ะ
ใช่ฮะก็ไม่รู้ศาลไหนจะเป็นคนฟ้องได้แต่แต่มันก็เป็นประเด็นที่ว่าพยายามสร้างประเด็นขึ้นมาเพื่อให้รัฐบาล
<chuckles> ค่ะก็ ค่ะ
เ, เสียภาพไปเท่านั้นเองนะครับแต่ตัวอาจารย์เองเนี่ยเป็นถึงขั้นอาจารย์เนี่ยผมก็ไม่ทราบว่าตัวแกเองแกจะมองว่าตัวแกเองจะเสียภาพบ้างหรือเปล่ากับการที่ออกมาทำแบบนี้นะครับ
ค่ะ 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 ก็ก็คงจะ จะพูดด้วยอคติ
ครับ
หรือจะพูดด้วยอะไรก็ไม่ทราบได้นะคะแต่จริง
ครับ ครับ
ๆ แล้ว ณ วันนี้นะ เอ่อ รัก ว่านะคุณไพรัช
ฮะ
เรา เราควรจะมองภาพรวมมากกว่า
ใช่ครับ
มองถึงความสุขที่เราจะมีร่วมกันดีกว่า
ครับ
ไม่ใช่ว่าไปมองว่าคนนั้นทำให้นู่น
ใช่ครับ
ซึ่ง ซึ่งไม่ ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยเชียร์ใครหรือว่าอะไรใครนะคะ
ครับ
แต่ว่า แต่เรามองภาพรวมจริง ๆ เนี่ย
ครับ
คุณยิ่งลักษณ์เป็นรัฐบาล เป็นผู้หญิงด้วยนะคะ
ใช่ฮะ
ทุ่มเท
ถูก
เห็นแกลงพื้นที่นะคะ ลงพื้นที่แบบตรงไหนอะไรไปหมด
ครับ
แม้แต่บางทีบางคนนะคะ จงใจที่จะว่าเขาด้วยความอคติก็ว่าเขาก็ยิ้มสู้
ครับ ใช่ฮะอย่างบางครั้งเห็นว่าน้ำตาไหลเนี่ยนะครับ
ยัง ใช่ค่ะ
อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นความรู้สึกจริงๆของ
คง คงเป็นทุกข์นะคะเป็นทุกข์ค่ะ
ของตัวบุคคลซึ่ง
ว่าตัวเองช่วยเขาไม่ได้
ซึ่งโดยธรรมชาติเนี่ยนะครับเขาบอกว่าคนเราเนี่ยถ้ามีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นเขาเห็นถึงความทุกข์คนอื่นเขาจริงๆเนี่ยการแสดงออกออกมาเนี่ยมันจะเก็บเอาไม่อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การที่
ค่ะ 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 ค่ะใช่ค่ะใช่ อืม
น้ำตาไหลหรือเกิดมีความรู้สึกเสียใจตรงนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
กับคนที่ไม่มี action ตรงนี้เลยสิไม่เคยใครจะเดือดร้อนจะเป็นจะตายขนาดไหนฉันหน้าตาเฉยฉันพูดได้เต็มที่อันนั้นน่ากลัว
ค่ะ ค่ะใช่ ก็ก็ยังกินอิ่มนอนหลับได้อยู่ <chuckles> ค่ะ
อันนั้นน่ากลัวนะครับเพราะว่าถ้ากับคุณไม่เห็น
อืม
ไม่เห็นใจประชาชนไม่เห็นหัวอกชาวบ้านเหมือนกับพรรคการเมืองบางพรรคผมก็เคยได้ยินมาว่าก็บอกว่าประชาชนจะเดือดร้อนแค่ไหนก็ตามถ้าเกิดเขาต้องการที่จะเป็นใหญ่ต้องการชัยชนะบางครั้งก็ต้องยอมทนให้เขาเดือดร้อนไปอันนี้ผมเคยได้ยินมา
ค่ะ ค่ะ ฟังดูน่ากลัวนะคะ
นะครับอ่าอันนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัว
ถ้าถ้าถ้าทัศนคติแบบนี้ฟังดูแล้วมัน
ครับ ครับ
น่ากลัว เพราะว่าการที่คุณจะมาเป็นผู้นำเนี่ยมันต้องมีภาวะผู้นำแล้วก็มีคุณธรรมมีจริยธรรมใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ ครับ ใช่ฮะ ใช่ครับ
มีเมตตาธรรมต่อ คนที่ตัวเองมานำเขาไม่ใช่ว่าคุณจะมาบอกว่าคุณนำเขาแล้วคุณจะทำยังไงก็ได้
ใช่ฮะ ครับ
แต่ณวันนี้นะคะวิกฤตปลายน้ำวันนี้นะคะคุณไพรัตน์ได้ทำให้เราเห็นอะไรตั้งหลายอย่าง
ครับ ครับ
ลักยืนอยู่บนทางด่วนซึ่งซึ่งเป็นทางด่วนโทเวดอนเมืองนะคะจะเป็นถนนเส้นที่เรามุ่งสู่ภาค
ภาคเหนือ
ภาคเหนือกับตะวันออกเฉียงเหนือคือภาคอีสาน
ครับ ครับ
มันเหมือนเป็นคลองส่งน้ำเลยนะคะคุณคุณพี่ไพรัตน์
ใช่ฮะ วันนี้เนี่ยช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงหนึ่งเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คนกรุงเทพก็ดีคนต่างจังหวัดก็ดีเนี่ยการเดินเฉพาะเรื่องการเดินทางก่อนนะฮะ
ค่ะ
โอ้ลำบากมาก ช่วงหนึ่งจะต้องอ้อมออกไปทาง
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ไปทางพระรามสองออกไปทางสุ
อืม อืม
นครปฐม
ค่ะ
ไปเข้าทางเมืองกาญออกอ่างทองย้อนกลับเข้ามาสายเอเชียถึงจะขึ้นเหนือได้
ค่ะ ค่ะ อือฮึแล้วก็ไปออกอีสานก็ต้องไปฉะเชิงเทรา
นะครับ วัน แล้ววันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยการที่จะออกไปทางเหนืออีสานก็ดีเนี่ยก็ยังไปได้แค่ต้องไปดอนเมืองโทเวไปลงปลายทางแล้วก็ไปลุยน้ำไปรถติดอยู่อีกสามสี่
ค่ะ ค่ะ นิดหน่อย ค่ะ
ชั่วโมงนะครับก็ยังยังอันนั้นน่ะคือสิ่งที่ต้องแก้ปัญหากันเพราะน้ำอาจจะค่อยๆลดแล้วก็จะดีขึ้นนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ก็ก็ก็ถือว่าก็ถือว่าไวอยู่นะคะคุณไพรัตน์ไม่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 ใช่ว่าเราเราเรามองมองด้วยความชื่นชม
ครับ ใช่ฮะ
แต่เรามองด้วยความเป็นจริงว่าน้ำนี่มันก็ลดลงไวอยู่พอสมควรอย่างอย่างอย่างกรณีของบ้านรักนี่สามสี่วันนี้
ครับ ลดลงฮะอย่างนี้ทุกวันวันนี้น้ำจะลดลงแน่นอนกำลังกำลังลดลงเรื่อยๆนะครับ
ค่ะก็ก็ลดลงเป็นศอกนะคะเป็นศอกก็ว่าได้ค่ะ ค่ะ
ครับ
ลดลงเรื่อยๆแล้วก็ความแรงของน้ำก็ดูเหมือนไม่ไม่ค่อยไหลแล้วนะคะไม่ไหลโดยนิ่งนิ่งด้วยนะคะคุณไพรัตน์ก็ก็วันนี้นะคะพวกเรา
ไม่มีแล้วฮะหมดแล้วกำลังน้ำหมดใช่ครับ
ได้ได้ได้พูดพูดตรงนี้เพราะว่าอะไรคุณไพรัตน์เพราะว่ายังมีประชาชนที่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 ฟังสื่อ
ครับ วิตก ฟังสื่อเนี่ยบางทีเนี่ยผมอยากจะ
บางสื่อ ค่ะ
ฝากไปนิดหนึ่งว่าบางครั้งเนี่ยอย่าอย่าคิดว่าทำเพื่อสร้างกระแสแล้วก็สื่อบางสื่อก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นสื่อที่อยู่ตรงข้ามกับรัฐบาล
ค่ะ อย่าคึกคะนอง ค่ะ ค่ะ
เป็นสื่อที่คอยโจมตีรัฐบาลแต่คุณไม่ควรทำแบบนี้เพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของประชาชน
ค่ะ ในยามที่บ้านเมืองค่ะ
บ้านเมืองเดือดร้อนคนต้องการกำลังใจวันนี้นะครับทุกคนอยากจะได้ยินคำว่าเมื่อไหร่น้ำจะลด
ค่ะ ใช่
เมื่อไหร่น้ำจะไม่ท่วม
ค่ะ
เมื่อไหร่
จะท่วมนานอีกไหม
ที่บ้านไม่ต้องมาป้องกันเพิ่ม
ค่ะ
บางบ้านเนี่ยนะครับวันนี้วิตกเคยก่ออิฐไว้แล้วสามก้อน
ค่ะ
ไปก่อเพิ่มอีก
ใช่
นะครับยังต้องไปก่อเพิ่มอีก
ท่วมหัวเลยค่ะคุณไพรัตน์
อ่านั่นน่ะคือสถานการณ์แบบนี้เนี่ยถ้าเกิดเราทำความเข้าใจให้กับประชาชนนะครับ
ค่ะ
ที่ปลายทางของตรงนั้นสมมุติว่าน้ำไปถึงตรงไหนก่อนถึงตรงไหนเนี่ยให้เขาเข้าใจว่าไปได้แค่ไหนวันนี้เนี่ยมันสามารถบอกได้แล้วว่าน้ำเนี่ยไปจบอยู่แค่ไหนวันนี้น้ำจะไปตรงไหน
ค่ะ
ประชาชนจะจะรู้ละเขาก็จะคลายคลายกังวล
แต่แต่ถ้ากรณีที่ว่าอย่างอย่างของเราตรงตรงคลองบางบางซื่อใช่ไหมคะ
นะครับ ครับ บางซื่อนะฮะ
ถ้าเกิดน้ำยังเพิ่มระดับขึ้นนี่คือวิกฤตมากมากใช่ไหมคะคุณพี่ไพรัตน์
อันนั้นน่ากลัว เราก็จะต้องเตือนกันว่าถ้าน้ำมาเรื่อยๆเนี่ยแสดงว่าน้ำเนี่ยกำลังมันยังไม่หมด
แต่ว่า อืม คือคือ
แล้วมันก็จะข้ามต่อไปอีกแต่วันนี้มันหมดกำลังแล้วแล้วระดับน้ำสูงสุดวันนี้ที่เห็นอยู่ในบริเวณโซนนี้นะครับก็คือบนคลองบางซื่อเท่านั้นเองคลองบางซื่อจะสูงกว่าน้ำที่อยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
น้ำตราบใดที่คลองบางซื่ออยู่แค่นั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไม่ไปไหนแล้วครับยืนยันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
อืมค่ะท่านผู้ชมก็สบายใจได้นะคะว่าวันนี้ปลายน้ำไปถึงคลองบางซื่อนะคะว่า
ครับ ครับ
เออรักเองก็เดินลุยน้ำออกมาคุณพี่เวลาเองก็ลุยน้ำออกมาแต่ก็ได้ไปสำรวจตรงปลายน้ำเหมือนกันนะคะตรงตรง
ครับใช่ครับ
ตรงสะพานตรงถนนเส้นวิภาวดีซึ่งซึ่งสุดคลองบางซื่อนะคะว่าว่ามีมีมีเครื่องสูบน้ำทั้งสองฝั่งใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ฮะสถานการณ์คลี่คลายไปเยอะแล้ว
ค่ะทั้งสองฝั่งก็สูบน้ำลงเยอะได้เยอะมากเลยเราก็สบายใจตรงนี้เพราะว่า
ครับ ครับ
เราเราลุ้นมานานหลายวันแต่ก็ถือว่าโชคดีนะคะคุณคุณพี่ไพรัตน์เพราะว่า
ใช่ครับ ครับ
เรารอรอมานาน
ครับ
รอมานานหลายหลายเดือนเหมือนกันเป็นเป็นเอ้ยหลายอาทิตย์ค่ะก็ก็หลาย หลายอาทิตย์เหมือนกันพอมันมาถึงแล้วปุ๊บ มาแรกๆนะคะน้ำจะไหลมาเหมือนประมาณว่าน้ำไหลลงมาจากที่สูงไหลมาเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆไหลไม่หยุดแต่ครั้นี้พอพอเขาท่วมระดับหนึ่งเขาก็หยุดไหลบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครั้นี้มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนกับน้ำค่อยๆขึ้นอ่าเราก็สบายใจแต่พอน้ำท่วมจริงๆแล้วนะคะ คุณพี่ไพรัตน์ เกิดนวัตกรรมใหม่ ทำอะไรรู้ไหม
ครับ
ทำแพ
อ๋อ
จากภูมิปัญญาที่ตัวเองมีอยู่ไอคนที่ไปซื้อเรือมารับจ้างก็มีนะคะ
ครับ ครับ
จิตอาสาอันนี้ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณ สำนักงานตำรวจแห่งชาติขอบคุณพี่ๆทหารน้องๆทหารนะคะที่ส่งรถมาบริการแล้วก็มีบริษัทเอกชนต่างๆที่เห็นเห็นนะคะก็ต้องต้องชื่นชมนะคะเพราะเราเราเป็นสื่อเองเราก็ต้องมีคุณธรรมว่าเราจะต้องชื่นชมคนที่ทำความดีใช่ไหมคะ
อ่า ครับ ใช่ฮะ
ชอการช่างเราก็เห็น
ครับ
ค่ะแล้วก็มีมี ที โอ ที ก็เห็นมีไปไปวิ่งแต่ว่าไม่เห็นทุกวันแต่ก็เห็นมีไปวิ่งแล้วส่งคนในซอยบ้างมันอาจจะมีหลายซอยใช่ไหมคะก็เห็นมีแต่แต่หลักๆคือตำรวจกับกับ
ครับ ใช่ ครับตำรวจทหารเหนื่อยเที่ยวนี้
ค่ะแล้วก็มีสสในเขตพื้นที่ชมเลยนะคะ
ครับ
คุณคุณใหญ่วิลาวันมั้งคะที่ที่ที่ไปตั้งแต่วันที่น้ำสูงระดับสูงคือหมายที่เดินเดินได้อยู่ยังไม่มีเข้าไป
ครับ ครับ
แต่พอน้ำเพิ่มระดับขึ้นเลยเขาแล้วก็คือต้องต้องใช้เรือแล้วเขาก็ส่งเรือไปสามที่ซอยรักนะสามลำเป็นเรือประมาณนั่งได้ประมาณสิบคน
อืม ครับ
สิบคนก็ส่งเข้าไปมีมีน้องๆจิตอาสาไปลากเรือแล้วพออีกวันนึงมีคนที่มีจิตใจ เป็นสาธารณะเหมือนกันมอบเครื่อง
ครับ เอาเรื่องเอาเครื่องมาใส่ให้เรืออ่า
ใช่ค่ะเอาเครื่องมาใส่ให้เลยเขาก็ขับส่งคนในซอยเหมือนประมาณว่าซอยบ้านเราเป็นคลองไปก็วิ่งเรือกันอันนี้ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่มีน้ำจิตน้ำใจดูแลเอื้ออาทรกันแม้แต่
ครับ
<laughs> ต้องชมตัวเองได้ไหมเนี่ย
<laughs> ได้ครับได้
เพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์นั่นแหละค่ะเขาเข้าไปในซอยบ้านเขาอยู่ในซอยนั้นคือเอ่อคุณอะไรนะคุณสิริโชคโสภา
ครับ ครับ
เขาก็แวะไปซื้อของที่ร้านเราเขาไม่รู้จักนะว่าเราเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้จัก
ครับ ครับ
เขาบอกว่า ขอซื้อเอ่อ อันนั้นนี่เขาก็บอกเราแต่พอดีมันมีเครื่องดื่มเขาบอกว่า
อืม
อ๋อร้านนี้ยังไม่ขึ้นราคานะคะผมผมต้องขอบคุณนะคะว่าร้านนี้ขายมาตรฐานอยู่เราก็เลยบอกว่าอ๋อพอดีเราไปช่วยอะไรใครไม่ได้นะคะเราเลยขายไม่เอาเปรียบใครเรากำไรแค่ห้าสิบตังค์บาทหนึ่ง
ใช่ฮะ ครับ
คือคือส่วนที่เหลือกำไรไปเราก็ให้ให้คนอื่นไปเพราะว่าเราไม่ได้มาซื้อมาแล้วมาขายกำไรเยอะๆเพื่อเราจะรวยหรือเพื่อเพื่อเราจะได้มีเงินในกระเป๋าเยอะๆไม่ใช่นะคุณพี่ไพรัตน์เพราะก่อน
ครับ ก็ประเด็นประเด็นนี้ก็เหมือนกันคืออย่างชุมชนต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้ามีความร่วมมือกันเนี่ยมันก็จะช่วยผ่อนคลาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่วยผ่อนเบาภาระต่างๆของอย่างเหมือนกับตอนที่เรามาที่สถานีเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะต้องต้องขอบคุณ
เราต้องเข้าด้านหลังนะครับซึ่งต้องผ่านน้ำมาปรากฏว่าในส่วนของก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยชุมชนเขาก็ร่วมมือกันบล็อก
ค่ะ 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 ค่ะ
กระสอบทรายสูบน้ำออก
ค่ะ
มีสะพานเดินจากช่วงที่เป็นน้ำใช่ไหมครับเราก็ไม่ต้องลุยน้ำยังคาดว่าอาจจะต้องลุยน้ำอีกส่วนหนึ่งนะฮะ
มีสะพานไม้ไผ่ พอดี ค่ะพอดีเพิ่งถ่ายรูปนะคะไม่ได้เอาไปดูต้องขอบคุณคุณไพวงศ์ค่ะ
เนี่ยประเด็น ฮะฮะ
อ่าแล้วก็ขอบคุณ คุณพเดช
ครับ
ภูริปฏิพัฒน์ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
นะคะได้เอื้อเฟื้อมีน้องจิตอาสาไปเฝ้าเครื่องสูบน้ำด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าใครผ่านไปทางทางคลองสูบน้ำตรง รถไฟกมสิบเอ็ดนะคะ
ครับ
ตรงตรงนั้นนะคะตรงทางเข้า
ก็จากจากตึกเนี้ยนะฮะทางออกที่ไม่มีน้ำก็ต้องออกไปออกทางนั้นแหละครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะถ้าใครผ่านมาอยากจะสนับสนุนน้ำจิตน้ำใจพวกเครื่องดื่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ก็แวะมาฝากได้นะคะเพราะว่าเราเราผ่านมาเราเห็นเห็นจริงๆนะคะว่า
ฮะ ก็โอเคฮะคือ ใช่ครับ ก็อยากให้หลายๆชุมชน
ค่ะ ค่ะ
ให้ความร่วมมือกัน
ใช่ค่ะ
มีอะไรค่อยๆปรึกษากันนะครับบางครั้งเนี่ยบางทีชุมชนหลายชุมชนก็ทะเลาะกันเองเพราะว่าเรื่องน้ำนี่แหละก็ต้องใจเย็นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะคือคือสิ่งที่เราอยากจะสะท้อนนะคะอยากจะบอกกับท่านผู้ชมนะคะว่าเราควรจะ ลงมือหรือคิดคิดแนวเดียวกันร่วมกันว่าถ้าหากว่าวันหนึ่งมีภัยพิบัติที่ใหญ่หลวงกว่านี้เราจะทำยังไงวันนี้รัฐบาลเองก็ต้อง
ครับ
คิดนะคะคิดเป็นการบ้านที่โจทย์ใหญ่มากเลย
ใช่ครับ
ต้องเริ่มทำแล้วก็ลงมือทำเดี๋ยวนี้เลยว่า
ก็
คุณจะบริหารจัดการยังไงกับ
ในส่วนส่วนรัฐบาลก็ตั้งคณะทำงานมาหลายคณะที่จะดำเนินการเรื่องน้ำนี้ต่อนะครับคิดว่าก็ไม่สาย
ค่ะ ค่ะ แก้ ค่ะ ค่ะ
จุดนี้ก็ต้องทำต่อไปก็น่าจะเป็นประโยชน์กับอนาคตครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะนี่ก็คือเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนไทยนะคะว่าเราจะใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ยังไงเพราะว่าวิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้นะ
ครับ
คุณไพรัตน์คะเราเราเห็นการร่วมมือร่วมใจของพี่น้องคนไทยนะคะก็เยอะพอสมควรนะคะ
ครับ ครับ
เราเราไม่มีการแบ่ง <laughs> ไม่มีการอันนี้เราค่ะแบบคือไม่มีการแบ่งสีแบ่งอะไรแล้วแบบแต่ละคนก็
ต้องไม่มีแล้วครับสีวันนี้ก็ควรที่จะ
คือ ค่ะ
ลดเรื่องพวกนี้ไปนะครับมาช่วยกัน
ค่ะ ค่ะเราละทิ้งตรงนั้นไป
ช่วยกันแล้วไม่ต้องไปโชว์แล้วครับว่าใครเป็นสีไหนใครพวกไหนวันนี้มันต้องมาร่วมมือร่วมใจกันนะครับครับ
ค่ะใช่ ใช่ ค่ะใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก็ต้องขอบคุณ คุณพี่ไพรัตน์นะคะพี่ไพรัตน์ชัยชาญนะคะที่ที่เคยเคยมาออกรายการกับเราแล้วก็ต้องขอบคุณที่ให้ให้ให้เสียสละเวลานะคะมา มาร่วมรายการมาให้ความรู้ข้อมูลนะคะแล้วก็ขอขอบคุณ พี่น้องประชาชนที่ให้เกียรติรับชมรายการของเรานะคะ ก็สามารถโทรเข้ามา พูดคุยได้นะคะที่เบอร์ที่รักบอกนะคะ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ สามารถโทรเข้ามาแสดงความคิดเห็นหรือให้ข้อมูลอะไรได้นะคะค่ะแล้วก็ขอบคุณน้องๆทีมงาน เอ็ม วี Bangkok Today นะคะค่ะวันนี้คงจะหมดเวลาค่ะ พรุ่งนี้คงจะกลับมาพบกันใหม่นะคะค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สลิมเฮอร์บอลแคปซูลหรือสมุนไพรลดไขมันหน้าท้องสำหรับหญิงชาย ทานประจำไม่เป็นอันตรายไม่ระบายพร่ำเพรื่อไม่มีผลข้างเคียงไม่มวนท้องทำให้เอวท่านเล็กลงทั้งหญิงและชาย ขับถ่ายเมื่อไขมันในลำไส้ ลดไขมันคอเลสเตอรอลในเลือด เจ็ด วันแล้วท่านออกกำลังกายควบคุมอาหาร ราคารวมค่าส่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม สี่